สวัสดีครับคุณผู้ชม นอกจากปัญหาโคโรนาไวรัสแล้ว เรายังมีปัญหาฝุ่นละอองปกคลุมโลก ทั้งฝุ่นทั่วไปและฝุ่นละเอียดแบบ PM 2.5 โดยเฉพาะในหน้าแล้งคือฤดูหนาวและฤดูร้อน ในสถานที่ทั่วไปเราจึงควรใส่หน้ากากป้องกัน และสำหรับในรถควรหมั่นขจัดฝุ่นในรถที่ติดรองเท้า ติดเสื้อผ้าเราเข้ามา โดยการทำความสะอาดเช็ดถู ดูดฝุ่นอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะพรมหรือผ้ายางนี่แหละครับทำบ่อยๆก็จะดี หากอยู่ระหว่างเดินทางยาวๆ ไม่สามารถล้างได้นำออกมาปัดฝุ่น แล้วฉีดด้วยยาฆ่าเชื้อแบบสเปรย์ซึ่งควรมีติดรถไว้นะครับ ปัญหาเรื่องฝุ่นนั้นก็ไม่ควรเปิดกระจกหน้าต่างบ่อยๆ ควรปิดให้สนิทและระวังให้เครื่องปรับอากาศอยู่ในโหมดหมุนวนในรถ จะได้ไม่ดึงฝุ่นจากภายนอกเข้ามา การทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศและระบบกรองอากาศที่ดีก็สำคัญ ตอนหน้ามาคุยกัน สวัสดีครับ